จ้า สวัสดีจ้า วันนี้ครัวบ้านนอกkinzap ก็จะ พาเข้าครัวมาทำแกงเขียวหวานไก่กันนะคะ แกงเขียวหวานไก่ค่ะ มีหลายอย่างค่ะ มี <laughs> มีตีนไก่ มีเลือดไก่ แล้วก็มีเอ่อเนื้อมานะคะ ซึ่งเราเอาไปต้มจนตีนเปื่อยจนเนื้อสุกแล้วนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็มีพริกแกงเขียวหวานค่ะ แล้วก็มีใบโหระพาจ้ะ แล้วก็มีพวกน้ำตาลชูรสรสดีนะจ๊ะ แล้วก็มีกะทิค่ะที่ขาดไม่ได้ แล้วก็มีพริกแดงใบมะกรูดกระชายซอยค่ะ แล้วก็มีมะเขือเปราะมะเขือพวงค่ะ มะเขือเปราะมะเขือพวงนี่เรา เอ่อหั่นแช่น้ำเกลือไว้นะคะ สักพักหนึ่งอะค่ะ เวลาแกงมะเขือจะได้ไม่ดำอะค่ะ ใส่ น้ำใส่เกลือลงไป แล้วก็หั่นมะเขือลงไปแช่ค่ะ รับรองแกงแล้วมะเขือจะไม่ดำค่ะ จ้า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ วิธีการทำของเราก็คือจะผัด พริกแกงก่อนนะคะ สูตรเราเอ่อผัดพริกแกงเราจะผัดกับ น้ำมันก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ค่อยไปเคี่ยวกับกะทิทีหลังอะค่ะ ผัดพริกแกงเขียวหวาน ใส่น้ำมันนิดหน่อยอะค่ะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปจ้ะ จ้า เมื่อเราผัดพริกแกง สักพักนึงแล้วนะจ๊ะ ให้มันหอมอะค่ะ ให้พริกแกงมันหอม แล้วเราก็ค่อย เติมกะทิลงไปอะค่ะ หัวกะทิอะค่ะ ค่อยๆเติมนะคะ เราก็จะผัด ไปอีกหน่อยหนึ่ง เมื่อเราผัด เมื่อเราเติมกะทิลงไปแล้วนะคะ เราก็ จะผัดต่อไปอีกหน่อยนะคะ ให้กะทิมันแตกมันนะจ๊ะ นี่จ้ะ อืม หอมเลยพริกแกง <laughs> ผัดกับกะทิ ก็ค่อยๆเติมกะทิลงไปนะคะ จ้ะ พอเราผัดกะทิลงไปได้สักพักแล้วนะคะ เราก็จะ ใส่ไก่อะค่ะ ใส่ไก่ลงไปเลยจ้ะ พอใส่ไก่ลงไปเราก็จะเติมกะทิอีกนะจ๊ะ นี่เราก็จะเร่งไฟนะคะ เติมไปอีกไปนิดนึงจ้ะ อันนี้เราก็จะเร่งไฟ รอเดือดก่อนนะคะ จ้า พอเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเติมเครื่องปรุงลงไปอะจ้ะ เราจะเติมเครื่องปรุงลงไปก่อนนะคะ เรายังจะไม่ใส่มะเขือ ก็มี ผงนัวค่ะ คนก่อนนะคะ จ้ะ เติมผงนัวลงไปแล้ว เราก็ ใส่มะเขือเลยจ้ะ มะเขือที่เราแช่น้ำเกลือไว้เมื่อกี้นะคะ เราเอาไปล้าง ล้างน้ำเกลือออกนะคะ ล้างน้ำเกลือออกสักสองสามน้ำค่ะ เพื่อความเค็มมันจะได้ลดลงจ้ะ เราก็เทใส่เลยจ้า ใส่มะเขือลงไปเลยจ้ะ ถ้าน้ำกะทิมันน้อย เราก็จะเติมลงไปนะคะ เติมไปให้หมดเลยจ้ะ ให้เดือดจ้ะ ช่วงระหว่างนี้ เอ่อ เราก็ลองชิมก่อนนะคะ เพราะว่าในมะเขือมันเค็มอยู่แล้วอะจ้ะ ลองชิมก่อน อืม เราก็จะเติมน้ำตาลลงไปหน่อยนะคะ เพิ่มน้ำตาลลงไปอีกนิดนึงจ้ะ คนให้เข้ากันจ้ะ แทบไม่ต้องเติมความเค็มเลยจ้ะ เพราะว่าความเค็มมันอยู่ในพริกแกงกับมะเขือแล้วจ้ะ เพื่อนๆต้องค่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งเติมไปจ้ะ นี่ยังเติมได้อยู่จ้ะ แล้วก็โรยน้ำปลาไปหน่อยนึงจ้ะ ไม่ต้องรอให้มะเขือสุกมากนะจ๊ะ เดี๋ยวเวลามันสุกดิบหรือความร้อนมันจะทำให้มะเขือเละจ้ะ เมื่อเราชิมรสชาติได้ที่แล้วนะคะ อืม เราก็จะใส่เครื่องลงไปจ้ะ ก็มีพริกใบมะกรูดกระชายนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า คน เทหน่อยจ้ะ จ้ะแค่นี้เราก็ปิดแก๊สเลยนะจ๊ะ เพราะเดี๋ยวมะเขือมันจะสุกมาก เดี๋ยวมันจะเละอะจ้ะ จ้ะ แล้วเราก็ใส่ใบโหระพาค่ะ ใส่ใบโหระพาลงไปอะจ้ะ เพิ่มความหอมจ้ะ นี่จ้า เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จ้า ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ <laughs> เสร็จแล้วนะจ๊ะ แกงง่ายๆจ้ะ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปทำกินได้นะจ๊ะ ไปแกงกินเองได้นะจ๊ะ นี่จ้ะ อร่อยด้วยค่ะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปกินนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ เอ่อ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นะคะ และสำหรับเพื่อนใหม่ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แค่นี้จ้า คลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ